ไคจูหมายเลขแปดมังงะที่ไม่น่าจะสามารถขึ้นมาเป็นเสาหลักนะครับของจำได้ถึงแม้ว่าล่าสุดนั้นจะมีการประกาศว่ามันใกล้บทสรุปหรือว่าใกล้จบแล้วก็ตามทีนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ใกล้จบนะครับถ้าเรานะครับนับตามนะครับเนื้อเรื่องศักยภาพต่างๆนั้นอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยังไม่ถึงนั่นแหละในการเป็นเสาหลักของจัมป์สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับนะครับการ์ตูนอย่างไคจูหมายเลขแปดทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละว่าหัวคลิปเนี่ยอาจจะดูโหดร้ายไปนะครับที่จะบอกว่าไคจูหมายเลขแปดนั้นไม่สามารถขึ้นได้เป็นเสาหลักของจำได้นะครับต้องบอกก่อนว่าต้นไอเดียเนี่ยผมนั้นนะครับไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับที่ไคจูหมายเลขแปดนั้นจะมีการประกาศว่าใกล้จะจบแล้วใกล้สู่บทสุดท้ายแล้วนั่นแหละครับซึ่งเอาจริงแล้วนะครับต่อให้ไคจูหมายเลขแปดที่ผมพูดไปต้นคลิปแหละครับว่ามันยังแบบว่าสามารถเล่นต่อได้นะครับหรือมีต่อห้าปีหกปีสามปีหรือสี่ปีข้างหน้านี้ผมบอกเลยว่านะครับไคจูหมายเลขแปดนั้นมันก็ยังไม่ได้มีศักยภาพที่มากเพียงพอนั่นแหละที่จะสามารถกลายเป็นเสาหลักของจำได้นะครับที่ถึงแม้ว่านะครับไคจูหมายเลขแปดนั้นกระแสจะมาดีดีซะเหลือเกินนะในช่วงนี้นะครับด้วยความที่ว่าอนิเมะก็ปังมังงะนะครับก็ดูดีเหลือเกินในช่วงต้นๆของภาคแต่นะครับหากใครนะครับได้ติดตามไคจูหมายเลขแปดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็จะรู้แหละครับว่าจริงๆแล้วนะครับโอเคมันเป็นมังงะที่ดีมังงะที่สนุกดูเพลินแต่นะครับศักยภาพถ้าโดยภาพรวมแล้วยิ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงเลยวันนี้ผมเลยจะมาเจาะแหละครับว่าทำไมนะครับถึงเป็นแบบนั้นก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องออกตัวก่อนว่าผมนั้นเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบการ์ตูนอย่างไคจูหมายเลขแปดมากๆเลยนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องนั้นเนี่ยโอเคถ้าเรานะครับดูจากภาพแรกเลยนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องไคจูนะครับโอ้โหมันก็ดูน่าสนใจอยู่แล้วและนะครับพอมีเนื้อเรื่องอะไรต่างๆพระเอกของเรานั้นเก่งเลยเทพเลยนะครับเป็นไคจูด้วยมันเป็นอะไรที่มัน perfect อยู่แล้วล่ะนะครับสำหรับนักอ่านหน้าใหม่หรือหน้าเก่านะครับในการที่จะอ่านในช่วงแรกซึ่งแน่นอนว่าไคจูหมายเลขแปดนั้นมันไม่ได้แบบว่ามีกระแสมาแค่ช่วงนี้นะมันมีกระแสมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วว่าเป็นมังงะนะครับที่น่าสนใจนะครับและควรค่าแก่การอ่านซึ่งอันนั้นก็ตอบโจทย์เลยนะครับและยิ่งพอมีอนิเมะซีซั่นที่หนึ่งมานะครับมันเหมือนเป็นประหลอดแตกอะทำให้ผู้คนนั้นได้รู้จักการ์ตูนเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นและทำให้ผู้คนนั้นต่างหลงรักนะครับในการ์ตูนเรื่องนี้ซึ่งจริงๆแล้วนะครับโอเคแหละครับในตอนเนี้ยซีซั่นที่หนึ่งมันมีความสนุกความมันมากๆแต่นะครับถ้าอนิเมะทำในซีซั่นหน้าซีซั่นที่สองนะครับผมบอกเลยว่านะครับความสนุกนั้นมันจะ drop ลงค่อนข้างเยอะเลยเป็นเพราะว่านะครับความสนุกทั้งหมดละกันของไคจูหมายเลขแปดนั้นมันได้ถูกรวบรวมเอาไว้นะครับในซีซั่นหนึ่งหมดแล้วพอมาในซีซั่นที่สองนั้นมันเหมือนเป็นซีซั่นนะครับแห่งการฟาร์มเวลอ่ะมันก็คือซีซั่นที่เป็นการแยกออกไปแล้วนะครับแต่ละคนนั้นไปทำภารกิจนะครับหรืออะไรกันบ้างเพราะช่วงหลังมันจะมีอาวุธอย่างนัมเบอร์ใช่ไหมที่แบบเป็นการปรากฏขึ้นนะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปยัดใส่นะครับในพวกเพื่อนๆของพระเอกนะครับหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นเรโน่คิโครุอะไรพวกนี้นะครับก็คือจะมีแนวทางของตัวเองและในการไปฟาร์มเวลของตนเองนะครับมันก็จะแยกไปแล้วแต่ละคนนั้นมีภารกิจนะครับต้องพยายามให้ตนเองนั้นนะครับเข้ากับอาวุธนะครับอย่างนัมเบอร์ให้ได้นะครับซึ่งโอเค มันก็จะเป็นความสนุกประมาณหนึ่งนะครับแต่มันก็ไม่ได้ peak เหมือนช่วงแรกไงและเนื้อเรื่องช่วงหลังๆนั้นเนี่ยมันค่อนข้าง drop ลงไปเยอะเลยนะครับในแง่ความสนุกความมันนะครับหรือนะครับตัวเนื้อหาที่มันนั้นไม่ได้ดูเข้มข้นนะครับเหมือนในช่วงแรกๆแล้วนะครับนี่แหละมันเป็นปัญหาหนักเลยนะว่าถ้าจะแบบว่าบอกว่านะครับไคจูหมายเลขแปดนั้นเนี่ยจะได้รับความนิยมหรือเปล่าในอนิเมะซีซั่นที่สองอันนี้ผมก็ไม่สามารถตอบได้หรือนะครับไคจูหมายเลขแปดต่อให้มันนั้นไม่ได้ประกาศว่าใกล้จบนะครับไอเนื้อเรื่องตอนเนี้ยจริงๆเนี่ยมันประกาศว่าใกล้จบใช่ไหมมันควรจะเป็นเนื้อเรื่องที่มันมันที่สุดที่สนุกที่สุดแล้วนะของเนื้อเรื่องแต่ปรากฏว่าเนื้อเรื่องนั้นมัน drop ลงไปเยอะมากๆเลยนะครับจุดนี้แหละเป็นจุดที่น่าเสียดายสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้อย่างที่ผมนั้นเคยทำคลิปไปแหละครับว่าเสาหลักของจำนั้นเนี่ยบางเรื่องนะครับผมต้องพูดก่อนว่าบางเรื่องเป็นเรื่องที่มันสนุกมากๆเลยนะครับโอ้โหเนื้อหาดีนะครับมีช่วงที่แบบ peak ของตัวเองสุดๆเลยเป็นเสาหลักของจำได้อะไรประมาณแบบนั้นนะครับแต่นะครับมันวัดกันตรงที่ว่านะครับมันสามารถยืนระยะได้นานมากแค่ไหนมากกว่าเพราะการ์ตูนหนึ่งเรื่องนะครับที่สามารถเป็นเสาหลักของจำได้นั้นเนี่ยโอ้โหมันมีหลายองค์ประกอบหลายอย่างมากเลยนะที่มันจะเป็นได้อย่างแรกเลยนะครับเนื้อเรื่องต้องดีจริงสนุกจริงนะครับและต้องมีความสม่ำเสมอด้วยอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆที่ผมพูดไปแหละครับว่าบางเรื่องโอ้โห peak มากเลยช่วงแรกช่วงท้าย drop ไปอันนี้เนี่ยมันก็จะไม่สามารถเป็นเสาหลักของจำได้อย่างที่สองนะครับต้องได้รับความนิยมสูงด้วยต่อให้เนื้อเรื่องการ์ตูนจะดีแค่ไหนแต่ไม่ได้รับความนิยมนะครับมันก็ไม่ใช่ตัวชูโรงของค่ายนะครับเลยทำให้โอ้โหมันก็เป็นเรื่องยากมากเลยนะครับที่สามารถนะครับขึ้นมาเป็นเสาหลักของจำได้หรือนะครับอ่าเรื่องการตัดจบอย่างเงี้ยบางเรื่องนะครับโอ้โหความนิยมสูงมากนะครับพอความนิยมต่ำลงเนี่ยมันก็จะถูกตัดจบออกไปหรือแม้กระทั่งนะครับเนี่ยอย่างเนื้อเรื่องนะครับยิ่งเป็นในยุคสมัยนี้มันแตกต่างจากยุคสมัยก่อนยุคสมัยก่อนการ์ตูนหนึ่งเรื่องเอาลากไปสิครับสิบปียี่สิบปีนะครับอยู่กันไปยาวๆเลยนะครับซึ่งถามว่าคนสมัยก่อนเก่งนะเพราะว่าแต่งหนึ่งเรื่องให้สามารถได้รับความนิยมได้นะครับระดับมี fanboy เนี่ยกว่ายี่สิบปีในการรับชมอย่างวันพีซนารูโตะอะไรพวกนี้แต่นะครับในเรื่องในปัจจุบันเนี่ย peak ๆนะครับก็ได้ห้าปีเจ็ดปีนะครับแบบบางเรื่องสามปีก็จบแล้วมันมีระยะเวลา cycle นะครับในการจบการ์ตูนที่มันเร็วมากยิ่งขึ้นพอมันจบเร็วมากยิ่งขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็อยู่ที่ดวงแล้วเพราะว่าในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยถ้ามันมีเสาหลักของจัมอยู่การ์ตูนของคุณนั้นก็ไม่สามารถขึ้นมาได้แต่พอเสาหลักของจัมลงไปนะครับในเรื่องของคุณในตอนนั้นมันก็ต้อง peak ให้พอดีกันนะกับช่วงที่เป็นแบบว่าเสาหลักของจัมนั้นร่วงลงไปนะครับนี่แหละมันเป็นความยากอย่างเนี้ยอ่าประมาณปีนี้นะครับก็คือ My Hero นั้นจะจบไปใช่ไหมเสาหลักของจัมเนี่ยก็ต้องขึ้นมาใหม่แล้วไอเนี่ยแหละพอไปเป็นไคจูหมายเลขแปดนั้นในเรื่องตอนนี้ก็ไม่ได้แบบว่าดีนะครับถึงขนาดขึ้นมาเป็นเสาหลักของจัมได้อีกทั้งการ์ตูนนั้นมันก็กำลังใกล้จะจบลงแล้วด้วยจึงทำให้นะครับโอกาสที่ไคจูหมายเลขแปดนั้นจะขึ้นมาเป็นเสาหลักของจัมได้นั้นมันเป็นอะไรนะครับที่เป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นในแง่เนื้อเรื่องนะครับหรืออะไรต่างๆมากมายส่วนในแง่ความนิยมนั้นความนิยมของไคจูหมายเลขแปดถามว่านิยมสูงไหมก็นิยมสูงนะแต่นะครับมันไม่ได้นิยมสูงขนาดที่แบบ peak มากๆเลยอย่างเช่นนะครับตอนดาบพิฆาตอสูร peak ๆนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับตอนอย่างมหาเวทผนึกมารเนี่ยที่เรารับชมอยู่ในตอนนี้ peak ๆนะครับมันยังไม่ถึงระดับนั้นเลยด้วยซ้ำจึงทำให้นะครับจะบอกว่าไคจูหมายเลขแปดนั้นขึ้นไปเป็นเสาหลักของจำได้แน่นอนในอนาคตมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าเนื้อเรื่องจะสามารถปรับเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับและล่าสุดเมื่อมีการประกาศว่าไคจูหมายเลขแปดนั้นใกล้จบลงเหมือนเหมือนเป็นการปิดฝาโลงไปในทันทีนะครับว่าไคจูหมายเลขแปดนั้นไม่สามารถขึ้นไปในระดับนั้นได้ แต่ผมพูดก่อนว่าไคจูหมายเลขแปดนั้นไม่ใช่เป็นการ์ตูนที่แย่นะเป็นการ์ตูนที่ดีโคตรจะดีเลยแค่เพียงแค่ว่านะครับเนื้อหาในเรื่องนั้นมัน drop ไปในช่วงท้ายๆนั่นเองนะครับตอนเนี้ยมันก็ต้องดูแล้วครับว่ามันจะมีการ์ตูนเรื่องไหนสามารถมาแทนที่นะครับในการเป็นเสาหลักของจำได้ส่วนไคจูหมายเลขแปดนั้นผมพูดตรงๆเลยนะแอบจบเร็วเกินไปเลยด้วยซ้ำซึ่งผมก็เข้าใจนะว่าการ์ตูนหลายเรื่องเนี่ยพอดังแล้วเนี่ยมันก็ต้องยืดไปเรื่อยๆใช่ไหมงานอาจจะไม่ได้ดีนะครับแต่ไคจูหมายเลขแปดอันนี้มันเร็วจริงๆนะเพราะว่าในเรื่องมันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างมากมายเลยที่สามารถเปิดเผยได้หรือสามารถไปต่อได้เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกเสียดายนะครับเอ้ยไม่น่าจบเลยทั้งที่จริงผมเป็นคนหนึ่งที่แอบสนับสนุนการ์ตูนหลายๆเรื่องว่าถ้าไม่ไหวนะครับก็ไม่ต้องยื้อหรอกทำให้มันจบไปนะครับแต่ไคจูหมายเลขแปดนั้นวัตถุดิบมันดีนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าอ่านอยู่เลยนะครับแต่ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่มีการตัดจบไปนะครับค่อนข้างจะเร็วนะครับกว่ากำหนดที่หลายคนนั้นคาดคิดเอาไว้และทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับไม่จำเป็นต้องคิดเห็นแบบเดียวกับผมนะอาจจะคิดว่าไคจูหมายเลขแปดนั้นก็ควรค่านะครับในการเป็นเสาหลักของจำก็ได้นะครับมันแล้วแต่นะครับความคิดเห็นของแต่ละบุคคลก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นก็คงจะชอบการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ได้แตกต่างจากผมนะครับบางคนจะเป็น fanboy มากกว่าผมก็ได้ชื่นชอบแบบสุดๆเลยก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนไคจูหมายเลขแปดนั้นผมก็คงทำต่อจนจบเลยนะครับเพราะเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเออมันแบบว่ามีแนวใหม่ดีนะมันมีบางอย่างนะครับที่แบบเออมีความแบบของเก่าด้วยผสมกันนะครับจนเป็นอะไรที่มันลงตัวสุดๆเลยก็ฝากทุกคนนั้นนะครับกดติดตามช่องผมไว้ละกันนะครับสำหรับการทำนะครับการ์ตูนหลายๆเรื่องละกันให้ทุกคนนั้นได้รับชมและสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวไปแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยไปจริงๆแล้วขอขอบพระคุณครับ